ครับ มาชมบรรยากาศขุดดินหน้าสวนนี่สวนสมุยจุดชมวิวมุมสูงบ้านสระเกศครับโอ้บรรยากาศดีมากฝนจะลงหน่อยๆนะลงปล่อยๆนะโอ้ท้องฟ้าดีมากวันนี้โน่นพระอาทิตย์ เพิ่งขึ้นครับวันนี้เพิ่งขึ้นนี่อยู่ติดถนนเลยนี่จะทำร้านค้าแบบนี้นะสักสองร้านได้สองร้านนะตรงนี้นะ มีตำแหน่งนะไปถึงต้นมะขามนู้นนะขุดดินใช้มือขุดจะมาจะแมคโครครับมาออกกำลังกายตอนเช้าก็บรรยากาศโอ้นี่ครับเนี่ยโอ้บรรยากาศนี่โอ้นี่มาชมมาดูนี่มาชมมาดูโอ้บรรยากาศออกแรงตอนเช้า นี่ใช้เสียมนี่ขุดนี่มีจอบมีเสียมมีจอบนี่ มีหลายแบบนะมีจอบนี่เสียมนี่ใช้สำหรับ ซ้อดินนะ ซ้อดินนี่ซ้อดิน นะ ซ้อดินออกนะโอ้นี่ครับเนี่ย ซ้อดินออกเลย นะ นี่ครับ นะ ซ้อดินออกได้ไปชม มาพักผ่อนก็ออกกำลังกายได้ออกกำลังกายนะโอ้นะกางเต็นท์แล้วก็ขุดดินในสวนแล้วขุดดินหน้าสวนแต่งทำร้านค้า ตกแต่งพื้นที่ทำร้านค้าโอ้นี่ครับเนี่ยโอ้สวยๆนะเช้าดินออกนะ โอ้บรรยากาศดีมากเลยนี่เยี่ยมมากเลยสุดยอดเลยนะได้เหงื่อแล้วเนี่ยได้เหงื่อเช้าๆนะโอ้นี่ครับบรรยากาศโอ้นี่ โอ้ได้เหงื่อเช้าๆเลย นะ นี่นะโอ้วันว่าสนุกเลยนี่ขุดดินนี่โอ้นะเต็มที่เลยนะมันทำบังเกอร์นะโอ้นี่ก็นะเยี่ยมเลยนะใช้แรงใช้มือขุดครับโอ้บรรยากาศไม่ใช่รถแมคโครออกกำลังกายตอนเช้าโอ้สนุกสนุกครับโอ้มันมากๆนะ ทำร้านค้านะหน้าด้านโน้นเรียบไปแล้วโน้นด้านโน้นด้านสวนสมุยบ้านสะเกดนะโน้นลงเรียบไปแล้วนั่นทำร้านค้าได้แล้วเดี๋ยวจะว่างจะพาไปเดินชมนะโอ้โน้นทางโน้นก็มีนะโอ้มาชมกันได้นะเดินเที่ยวได้รอบแล้วฝั่งโน้นนะ เอารถATV วิ่งก็ได้นะวิ่งได้รอบเลยโอ้มันน่าว่าสนุกนะ นี่ก็ในบรรยากาศเดี๋ยวคุณได้ชมเดี๋ยวคุณได้ชมโอ้นี่ครับ นะนี่ครับ บรรยากาศโอ้นี่ครับนะสวนจะสวยมากนะสตอห้อยเต็มเลยเนอะดูสตอเพียบเลยนะ มาแกงสตอกินกันอร่อยๆในสวนนะโอ้นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยววางกล้องให้ชมเลยนะ สนุกสนุกครับอ่ะ พูดสนุกสนุกครับอ่ะโอ้นี่ครับนี่ครับนี่ครับ นี่ครับ นี่ ครับนี่ครับสนุกสนุกนะ โอ้นี่ครับ นี่ครับโอ้ นะ เดี๋ยวโอ้นี่ครับ โอ้มันมากเลย ฝนจะลงพอดีครับ ฝนจะลงพอดีโอ้นี่ครับ อ๋อนี่ครับอ๋อนี่ครับ นี่ครับโอ้เจ้าเลย ครับ โอ้เต็มที่เลย นี่ครับ ครับโอ้ โอ้ นะ มาแล้วครับโอ้ความสนุกนะ มาลองดูมาลองดู บรรยากาศ นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศโอ้ขุดดินครับ ขุดดินหน้าสวนครับโอ้นี่ครับ นะ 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 โอเคครับอ่ะเยี่ยมมากโอ้ เอาแค่นี้ก่อนนะ นะ มาชมกันสนุกสนุกครับมาเที่ยวกันสนุกสนุกนะ โอ้นี่ บรรยากาศ เนี่ย นี่ครับโอ้โหนี่ครับ นี่ครับเต็มที่เลยนะเนี่ย บรรยากาศนี่โอ้ นี่ครับนะ นะเยี่ยมมาก นะ วันนี้จะครึ้มๆหน่อยนะบรรยากาศนะ นะแดดไม่ร้อนครับโอ้โหเยี่ยมมาก สุดยอดนะ นะโอเคครับ ยังไงว่ามาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ครับ เยี่ยมมากสุดยอดโอ้นี่ครับ นี่ก็บรรยากาศมาสวยๆโอ้ นี่ครับ นี่ครับขุดดินครับ ขุดดินหน้าสวนครับนะ เยี่ยมมาก เยี่ยมอ่ะ มันครับสนุกโอ้โหได้ออกกำลังกายตอนเช้าครับเยี่ยมมาก นะอยู่หน้าสวนติดตามมา หน้าสวนเลยโอ้โหนี่บรรยากาศดีมาก นี่รถวิ่งทั่วเลยเนี่ยรถวิ่งทั้งวันเลยโอ้โหทั้งวัน โอเคครับ เยี่ยมมากสุดยอด